มาค่ะ เดี๋ยวไปช่วย
พี่จ้างคุณไปไปดูแลพี่ที่บ้านนะ จนกว่าอาการพี่จะดีขึ้น
รบกวนคุณด้วยนะคะ
คุณเล็กเมื่อยไหมคะ เดี๋ยวไปนวดผ่อนคลายให้
ขอบคุณนะครับคุณปาย วันนี้ผมมีความสุขมากเลย คุณอยากได้อะไรก็บอกผมนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณนะคะ คุณเล็ก
ถ้ามึงยังมายุ่งกับกูอีก ชีวิตมึงจบไม่สวยแน่ กูเตือนมึงแล้วนะ ผมบอกหมอไปแล้วนะครับ ว่าผมจะจ้างคุณพยาบาล ไปดูแลผมในระหว่างที่ผมพักฟื้นร่างกายอยู่ที่บ้าน
ได้ค่ะ อาการของคนไข้ดีขึ้นมากแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ เฮ้ย นี่มันคุณเล็กนี่ อายุแค่นี้เป็นถึงประธานบริษัท105
นี่แกคิดจะทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า
รวยขนาดเนี้ย ปล่อยไปก็โง่อะสิ
ฉันเห็นเขามีครอบครัวแล้วนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเล่นด้วย แต่คนระดับนี้เขาก็ไม่มาจริงจังกับคนอย่างแกหรอก
ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ไง ไม่แน่นะ ฉันอาจจะเป็นหนูตกถังข้าวสารก็ได้ มาค่ะ เดี๋ยวไปช่วย
พี่เล็ก
บีม พี่จ้างคุณไปไปดูแลพี่ที่บ้านนะ จนกว่าอาการพี่จะดีขึ้น เพราะบีมทำงาน ถ้าต้องมาดูแลพี่อีก พี่กลัวบีมจะเหนื่อย
ได้สิคะ รบกวนคุณด้วยนะคะ
ได้ค่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว
เดี๋ยวบีมช่วย
เนี่ยเหรอเมียคุณเล็ก สวยสู้ฉันยังไม่ได้เลย
สุดฉลาด สุดฉลาดก็พอ
คุณเล็กอยากไปเดินเล่นไหมคะ เดี๋ยวไปพาไป
ก็ดีเหมือนกันนะ ผมก็เบื่อๆอยู่พอดี
ค่อยๆนะคะ
มีคุณไปคอยดูแลอยู่ข้างๆแบบนี้ดีจังเลยนะครับ ผมจะได้ไม่เหงา
คุณเล็กจะเหงาได้ยังไงล่ะคะ มีเมียอยู่ทั้งคน
เมียผมเขาไม่เคยมีเวลาให้ผมหรอก หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่เรื่องงาน
ค่อยเดินนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณปาย วันนี้ผมมีความสุขมากเลย
คุณเล็กเมื่อยไหมคะ เดี๋ยวไปนวดผ่อนคลายให้
เงินนี้ผมให้คุณ เป็นการตอบแทนที่คุณดูแลผมอย่างดี คุณอยากได้อะไรก็บอกผมนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณนะคะ คุณเล็ก
พี่เล็ก เดี๋ยวบิมไปจัดการเอกสารที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ
เอกสารอะไรเหรอ
ก็พี่อาการดีขึ้นแล้วปายเขาต้องกลับไปทำงานเป็นปกติ ปายนี่เป็นของเล็กน้อยแทนคำขอบคุณที่เธอดูแลพี่เล็กเป็นอย่างดี
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวบิมไปก่อนนะ
ขับรถให้ดีนะ
ค่ะ
พี่เล็ก พี่สัญญานะว่าจะไปหาไปบ่อยๆ
จ้า
คอยดูนะ ฉันจะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอก พี่เล็ก
ไป มานี่ ไป นี่เธอจะมาหาฉันทำไม บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่ามาหาฉันที่บ้าน
ก็พี่ไม่ตอบแชทไปไม่รับสายไปจะให้ไปทำไง
เงียบๆหน่อย เงินก็ให้ไปละ จะเอาอะไรอีก อย่ามาทำเหมือนว่าเรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหน่อยเลย
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง ไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ
อยากได้เงินมากนะใช่ไหม ต่อไปถ้ามึงยังมายุ่งกับกูอีก ชีวิตมึงจบไม่สวยนะ กูเตือนมึงแล้วนะ หยุด แล้วรีบใส่หัวออกไปได้ละ
พี่เล็กบิมเสร็จแล้วค่ะเราไปกันเถอะ
ไปสิ
ใครเหรอคะ
อ๋อ แค่ขอทานมาขอเศษเงินน่ะอย่าไปสนใจเลย ไปบีมอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่พาไป